วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคมเราก็เห็นโค้ชของหมอลำไอดอลทุกทีมเลยนะครับก็ได้ก็ได้เดินทางไปร่วมอัดรายการหมอลำไอดอลกันที่
ค่ะ อ่าค่ะ
Workpoint Studio กันตั้งแต่เช้าเลยนะ
ค่ะ
อืม ทุกทีมเลยนะสาวสีไม่ว่าจะเป็นทีม ทีมแดงทีมของบอสโจ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิงเนาะแล้วก็เบิ้ลปทุมราช
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีมสีฟ้า
ค่ะ
ของพ่อเอ๊ะ
ระเบียบวาทศิลป์กับคุณท็อป
ระเบียบวาทศิลป์กับคุณท็อปนรากร คุณลำเพลินวงศกร คุณเต๋าภูศิลป์
ค่ะ
แล้วก็เป็นสีม่วง
ค่ะ
สีม่วงเป็นคุณพ่อดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์กับคุณดิวจิตรชริยา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั๊กแตนชลดานะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกสีหนึ่งล่ะ
ทีมสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองหรือสีดำสรุป
สีเหลืองค่ะ
เอาสีเหลืองใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่าดูจากโปสเตอร์นะคะ ก็เป็นสีเหลืองนะคะสำหรับทีมสีเหลืองก็คือมีซอแอนอรดีบอสบอยสิริชัยแล้วก็ต่ายสุวนันท์นะคะ
อ๋อ โอเค ครับ
ก็นี่ไงสีเหลือง
อืม
แต่ว่าแอบสังเกตเห็นเอ่อรายการหมอลำไอดอลนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนภาพนะคะจากที่แต่ก่อนเป็นสีเขียวเหนียวซับตอนนี้เป็นสีทองอ๋อเป็นสีทองนะ
ครับ เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ ครับ
แล้วก็เราก็จะได้เห็นสติกเกอร์ตรงนี้ไงว่าเปลี่ยนเป็นสีทองด้วยนี่ไงหมอลำไอดอลจากแต่ก่อนที่เป็นสีเขียว
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ก่อนเป็นสีเขียวเนาะ
มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยสำหรับรายการหมอลำไอดอลเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งเมื่อเช้านี้
อ่ะ
บอสโจกับอุ๋งอิง ทีมสีแดงเกือบไปไม่ทัน
ค่ะ
เพราะว่าบอสโจลืม
อ่า อ่า
ลืมซะสนิทเลยว่าวันนี้มีอัดรายการมีถ่ายรายการก็ลืม
ค่ะ ใช้งานเมื่อคืนก็เลิกดึกไงพี่น้อง
อืมใช่ แทบไม่ได้นอนเลยนะเขาก็บอกในนั่งดูไลฟ์สดไง
อืม ค่ะเราก็ได้ดูว่าบอสโจตอนที่โพสต์ว่าฝันดีก็คือแบบ
อืมอืม
จะเช้าแล้วนะ
ใช่
เออจะเช้าแล้วนะที่ฝันดีนั่นก็คือเพิ่งได้นอนไม่กี่ชั่วโมงเนาะก็ทางรายการโทรตามใช่ไหมบอสโจโทรมาเพราะว่าทางด้านบอสโจก็ได้โพสต์ว่า
แล้ว น่าจะอืม โทรมา confirm
เออใช่ทางด้านรายการก็โทรมาว่าเออโอเคนะคะก็เลยรีบแต่งตัวอาบน้ำเบียบเต็มที่นะคะแต่ก็ไปทันเนาะ
ครับ อืม ครับผมเกือบไม่ทันว่าอย่างนั้นอ่า
แต่เราเห็นบอสโจวันนี้หล่อมากเลยนะสำหรับสีแดงแล้วก็เราจะไม่ค่อยได้เห็นทางด้านบอสโจโพสต์รูปแต่วันนี้เราเห็นแล้วหล่อมากเลยนะคะสำหรับบอสโจกับสีแดงแล้วขึ้นจริงๆนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะดูทางด้านเฟซบอสโจก็ได้ค่ะนี่แต่ก่อนหน้านี้ก็ให้ดูของทางด้านซอแอนแล้วก็บอสบอยไปก่อนนี้ซอแอนอรดีนะคะสวยหวานมากเลย
ใช่ไหม อื ม อืม
นี่แล้วก็
อันนี้เป็นบอสโจกับคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ ทีมสีแดงเนาะ
อืมแล้วก็
สีแดง
อันนี้บอสบอยศิริชัยค่ะอืม
นี่นะครับ สีแดงแรงฤทธิ์แต่ยังไม่เห็นอุ๋งอิงเลยเนาะ
อืม ยังยังยัง
อยากรู้ว่าอุ๋งอิงใส่ชุดไหนแต่แอบเห็นพ่อเอ๊ะโพสต์อยู่
เดี๋ยวก็ต้องรอ อ๋อค่ะ
พ่อเอ๊ะ นี่นะครับพ่อเอก็ได้โพสต์นี่ ตั้งแต่ขึ้นเครื่องมาแล้วนะ
กับคุณพ่อดาบสอง
ขึ้นเครื่องมาเมื่อเช้าบอกว่า ใช่ไหมอยู่สนามบินเนาะ
ค่ะ
วันนี้ตื่นแต่เช้ากลัวตกเครื่อง เจอกันที่
ค่ะ
Workpoint หมอลำไอดอลนะครับ นี่พ่อเอกก็โพสต์แต่เช้าแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
นี่ก็รอติดตามหมอลำไอดอลกันนะครับ ก็อยู่กับคุณพ่อดาบสอกับคุณบิวจีกับคุณท็อปนารากรนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ด้วยกันเหมือนแอบมี moment นั่งคุยกันกับพ่อดาบสอด้วยไหมเรายังไม่ได้ฟังเหมือนกันว่าคุยอะไรกัน
อืม ค่ะ พ่อดาบสอก็โพสต์นะคะ พ่อดาบสอก็คือว่ากับน้องบิว
ใช่ไหม ส่องโพสต์พ่อดาบสิ
อ่า ก็เลยถามว่าทำไมเวลา อ่า บอสบอยนะคะ เวลาไลฟ์สดหรืออะไรทำไมคนดูเยอะจังพ่อก็อยากได้เคล็ดลับ
อืม อือฮึ อ๋อ นี่ไง
ว่าเออ ว่าทำไม ทำไมได้เยอะกันจังอ่า
นี่เป็นโพสต์ของพ่อดาบสอ
ตอนที่เอบีถ่ายรูปแต่งตัวนะทางด้านคุณบิวจิตก็มาถ่ายรูปเหมือนกัน
ครับ
บอกว่าขอเอาไปก๊อปนะ
อืม อือฮึ
ก็เราจะได้เห็นโพสต์หนึ่งใช่ไหมที่อ่าคุณบิวจิตรชริยาใส่ชุดแดงแล้วเหมือนเอ
อ๋อ
บี สองนะเออ
Copy เอ บี
เออ ก๊อปปี้ เอ บี น่ะเออ
อืม
นะคะ อ่า ไฟดับค่ะพี่น้องไฟตกนิดนึง
ครับผม
<laughs> ถ้าอ่านข่าวพี่นิตยาอยู่เธอวิ่งเลยนะ อ่า นี่ก็เป็น
เอา
เรื่องของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยอันนี้ไม่ได้เลยเธอ มีเน็ตไหม
มีค่ะ
เข้าหมอลำไอดอลกันดิ
อ่านี่เข้าอยู่ค่ะ
อ่าน
ค่ะ
อ่านโพสต์นี่ไงใช่อ่านโพสต์นี้หมอลำไอดอลออกมาโพสต์นี่
ค่ะ
นี่ศิลปินแต่ละท่านนี่
อ๋อ
กรรมการไล่มาตั้งแต่คุณท็อปนารากรเลย
ค่ะ อ่าสำหรับกรรมการนะคะ ก็มีคุณท็อปนรากรนะคะ
อืม
โพสต์เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ
ครับ
พระเอกหมอลำที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีน้ำเสียงนุ่มละมุนใจพร้อมความอดอ้อนได้ใจพ่อยกแม่ยกไปเต็มๆ
อืม
ติดตามได้กับอีกบทบาทสำคัญของผู้ชายคนนี้ กับการรับหน้าที่โค้ชจากทีมระเบียบวาทศิลป์ หมอลำไอดอลเริ่มวันที่ สิบหก กันยายนนี้เวลา
ครับ
สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ
ครับผมอ่ะคนต่อไปเป็นใคร
และ ค่ะ และกดกดไลค์ก็เยอะ ความคิดเห็นก็เยอะ
อืม
แชร์ก็เยอะเหมือนกัน แล้วคนต่อมา คือต้องบอกเลยว่าแชร์เยอะมากสำหรับโพสต์นี้นะคะ
ครับ
ก็คือวันที่ห้าที่ผ่านมานะคะ สิงหาคมก็อุ๋งอิ๋งรัตนาพรนางเอกหมอลำสุดฮอต
อ
ขวัญใจมวลชืน
ม
ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ เธอจะมานั่งเก้าอี้ในตำแหน่งโค้ชจากทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำไอดอลนะคะ
ครับผม
นี่ก็ความคิดเห็นคือเยอะมาก
เยอะมาก เห็นแชร์เยอะมาก
แล้วก็
สามร้อยกว่าแชร์
แชร์สามร้อยกว่าแชร์นะคะ
อืม
สำหรับน้องอิงเราก็ต้องบอกเลยว่านะคะ ไม่ว่าจะโพสอะไรนะคะ หรือแชร์อะไรออกมาแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้ความสนใจกันเยอะเนาะ
ครับผมมีอีกไหม
เป็น เป็นหมอลำหน้าใหม่ไฟแรง แล้วก็มีทางด้านของน้องตายค่ะ
ทีมสี
ทีมสีเหลืองนะคะ
อืม
ก็น้องต่ายสุวนันท์นะคะ นางเอกหมอลำหน้าสวยเสียงหวานน้ำเสียงสะกดจิต มัดใจทุกคนที่ได้ฟังปรากฏการณ์ครั้งนี้ จะได้เห็นเธอในฐานะโค้ชจากทีมหมอลำใจเกินร้อย หมอลำไอดอลค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีอีกไหม
มีสี่คุณบิวจีต
มีคุณบิวค่ะ ก็คือทั้งสี่ทีมเลยนะคะ ก็คือ
อืม
บิวจิตรชริยา สาวในตาคมน้ำเสียงบาดใจ เธอจะเลือกคนเข้าทีมอย่างไร
อือหือ
รอดูบทบาทของเธอกับการเป็นโค้ชจากทีมประถมบันเทิงศิลป์ได้เลยหมอลำไอดอล
อืมแต่แต่แต่แอบเห็นเออที่สาวซีอ่านเนี่ยแต่แอบเห็นว่าแต่ละคนจะมีสโลแกนหรือว่ามีคำตรงเนี้ยที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะสาวสีอย่างพระเอกท็อปนารากร
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พระเอกท็อปนารากรนะพระเอกหมอลำที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีน้ำเสียงนุ่มละมุนละมุนใจพร้อมความออดอ้อนได้ใจพ่อยกแม่ยกเต็มที่
เอกหนุ่ม อ่าถ้าสั้นๆก็คือพระเอกหนุ่มเสียงอ้อนละมุนใจ
อ่า อือหือ อืม
นี่ถ้าเป็นสั้นๆจะอยู่ที่ปกนะคะ อันนี้ก็นางเอกหมอลำขวัญใจ
แล้วก็น้องอุ๋งอิงอ่าน้องอุ๋งอิงก็คือจะเป็นอุ๋งอิงรัตนาพรนางเอกหมอลำสุดฮอตขวัญใจมวลชนโอ้โหที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ใช่ ค่ะ
ในตอนนี้เธอจะมานั่งเก้าอี้ตำแหน่งโค้ชจากทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้ก็น่าสนใจอ่าดับอีกละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าต่ออีกครับต่ออีกยังไม่นี่
ต่ายสุวนันท์นะคะนางเอกหมอลำหน้าสวยเสียงหวานโค้ชหมอลำไอดอลทีมหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
อืม โอ้โหแล้วก็คุณบิวจิตรชริยานะครับบอกว่าอันนี้เนาะ
ค่ะ
เหมือนแคปชั่นบอกว่าบิวจิตรชริยาสาวในตาคมน้ำเสียงบาดใจเธอจะเธอจะเลือกคนเข้าทีมอย่างไรรอดูบทบาทของเธอกับการเป็นโค้ชจากทีมประถมบันเทิงศิลป์ได้เลยนะครับอ่า
ค่ะ อันนี้ละ
นี่แหละครับผมอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของของทางหมอลำไอดอลเองเพราะว่ายังไม่มีการอัปเดตว่างานวันนี้ที่ไปถ่ายอ่ะเป็นยังไงก็ต้องมารอดูกันใช
เพราะว่าเขาจะเอารอดูวัน่เสาร์นะคะ
แต่แต่สงวนลิขสิทธิ์ด้วยนะสงวนคือสำหรับศิลปินที่ไปถ่ายอ่ะเขาก็จะไม่ให้ถ่ายพวกไลฟ์สดออกมาเพราะว่าอยากจะเก็บไว้
ค่ะ ค่ะ เขาไม่ให้ใช่ใช่ใช่ค่ะ
on air ทีเดียวเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็เห็นว่าทางด้านหมอเอ่อทางด้านหมอลำไอดอลนะคะ
ครับ
ได้มีเทียบเชิญบ่าวโจ้มาด้วยนะคะใน
อ๋อใช่คือก็เชิญสื่อมวลชนมาหลายๆคนในวันที่เท่าไหร่นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะก็คือวันเปิดเนาะมาเชิญทางด้านของบ่าวโจ้เหมือนกัน
ผมก็ เออ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็ถ้าถ้ามีโอกาสหรือถ้าจังหวะเวลาเหมาะสมบ่าวโจ้ก็อาจจะไปเนาะค่ะ
ครับผม ใช่ครับอ่ะโอเคครับวันนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ
รายการหมอลำไอดอลนะคะ
ครับ
ได้มาฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วอย่าลืมติดตามกันค่ะวันเสาร์ที่
อ่า ครับผม
สิบหก กันยายนนี้ on air เป็นครั้งแรกวันแรกนะคะ
อือหือ
ต้องแบบว่าสุดพิเศษเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย เพราะว่าอุบไปเยอะมากสำหรับรายการนี้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่ ครับแต่ แต่เขามีเซอร์ไพรส์ตลอดตั้งแต่เปิดตัวรายการเปิดตัวกรรมการเปิดตัวเขาเรียกว่าโค้ชที่จะมานั่งคู่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเปิดตัวศิลปินที่มาสมทบอ่ะในนั่งคู่กับโค้ชอีกอ่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็ยังมาเปลี่ยนอ่าโปรไฟล์หมอลำไอดอลอีกอะไรยังไง
อ่าฮะ รอดูเลยว่าจะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าคิดว่ารูปแบบรายการอ่ะ
จากอืม
เรายังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแบบนี้เพราะว่าเป็นรายการใหม่
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ คือผ่านการคิดมาแล้วอะว่า
ใช่
อันเนี้ยแหละจะทำให้หมอลำกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกแล้วแฟนคลับเอฟ
อืม
ซี จะต้องดูเยอะมากแน่ๆเลยเพราะว่าแต่ละทีมแต่ละคนอยู่ในกระแสทั้งหมดเลยเป็นหมอลำที่อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศเลยนะที่มีกระแสเยอะมากแล้วผมเชื่อว่าเรตติ้งของรายการนี้จะต้องดีแน่นอนครับเอามารอชมกันนะครับผม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อี พี แรกคือวันที่ สิบหก กันยายนนะครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับ
สำหรับวันนี้ครับผมเราสองคนก็จะขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไฟ